Good morning นะคะ ก็กลับมาเจอกับลุงในช่อง Rainboww Diary นะคะห่างหายกันไปนานมากๆเลย คือไม่ได้ทำคลิปมาประมาณหลายเดือนจนไม่อยากจะนับแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ลุงจะพาเพื่อนไปเที่ยวปารีสด้วยกันนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตลุงเหมือนกันที่จะไปฝรั่งเศสนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สถานีเซนต์แพนเคสแล้วนะคะ King Cross เนาะ ที่ลอนดอนนะคะ เราจะนั่งรถไฟยูโรสตาร์ไป ก็แนะนำว่ามาก่อน เวลาสักประมาณ 2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าคิวค่อนข้างยาวนะคะ โรงแรมที่เราไปพักนะคะ ทั้งหมด 3 วัน 3 คืน 4 วันนะคะ ก็คือโรงแรมฮิลตันโอเปร่านะคะ เดี๋ยวรีวิวโรงแรมให้ดูอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากนะคะทุกคน ซึ่งมันดีตรงที่ว่า โรงแรมนี้อยู่ใจกลางเมืองเลย สามารถเดินทางได้แบบสะดวกมากๆ แต่ว่าจริงๆทริปนี้ก็เป็นทริปที่เดินค่อนข้างเยอะแหละ เพราะว่าเราต้องไปแบบตามจุดต่างๆ ต้องไปเก็บถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะคะทุกคน อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ขบวนค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะ มี หลายโบอิ้งเลยนะคะ แล้วก็ มีอาหารขายด้านใน มีบาร์นะคะ ซึ่งที่นั่งลงก็ ถือว่าโอเคเลย เราขึ้นรถแท็กซี่นะคะ ตอนนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่ามันจะเท่าไหร่ คือพอเท้านะคะเหยียบถึงพื้นปารีสนะคะ เราก็ บันเทิงกันเลยนะคะ ตั้งแต่มาถึง เพราะว่ามีหนุ่มนะคะ security เห็นเรากำลังงมๆแบบการเรียกแท็กซี่อยู่ แต่ Uber ดีอะไรเงี้ย ก็มานำเสนอจ้าบอกว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม มาทางนี้สิเนี่ยแท็กซี่มันดีกว่านะ แล้วก็ให้เราเข้า fast lane ไปเลยจ้า แล้วก็บอกว่าเออมันแบบเปิดมิเตอร์นะ แล้วก็โอเคไป หลังจากนั้นพอขึ้นไปปุ๊บ มันกดมิเตอร์จริง แต่ขึ้น 58 ยูโร เราก็เลยถามเขาว่า เฮ้ย จริงเหรอ 58 ยูโร เขาก็บอกว่าใช่ แล้วก็บอกว่า เออ งั้นขอลงตรงนี้เลย ฉันไม่ไปแล้ว นะคะ ก็เลยคิดว่าถ้า 58 ยูโรก็เดินดีกว่า 30 นาที ไม่ไหวจริงๆ มาถึงก็คือแบบ โดนตั้งแต่แรกเลย ว่าแล้วเชียว นี่เปิดไฟแล้ว ห้องสวยนะ แต่เล็กๆ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาทานข้าวกันก่อนที่จะไปโอเปร่าเฮาส์นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรอะประตูชัย เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้เพราะว่าไม่กล้าพูดกลัวว่าจะออกเสียงผิดนะคะ และนี่คือร้านอาหารที่ลุงจะมาในวันนี้นะคะทุกคน ซีซ่าสลัดนะคะ คือที่นี่เขาจะเป็นแบบชุบแป้งทอด ถ้าเป็นที่อังกฤษก็คือจะเป็นแค่อกไก่ต้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นขาเป็ด ราดซอส ซึ่งก็จะเป็นซอส แบบต้นตำรับของทางร้าน ขอบคุณค่ะ อันเนี้ย เป็นหนึ่งอย่างในพาสต้า แต่ว่าภาษาฝรั่งเศสไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่า on top ด้วยฟัวกรา และนั่นก็คือสเต็กเนื้อจ้า เดี๋ยวลุงมาลองชิม ในส่วนของ ขาเป็ด
เค็มนะ ที่จะสั่ง
มันมีความนุ่มมากเลยอะแบบว่า มันไม่ได้เป็นเหมือนขาเป็ดทอดกรอบๆแต่เหมือนเป็นแบบซูวี เหมือน ตุ๋นน่ะ แต่ว่ารสชาติคือเค็มนำ ส่วนซีซ่าสลัดของฉัน ก็จะมาพร้อมกับพาเมซานชีสนะคะ
อร่อย วันนี้ทำงานถึงปิด
ส่วน พาสต้าของเธอนั้น
เป็นไง
ฉันจะเป็นคนชิมเอง หอมนม ไม่ติดเค็ม ส่วนฟัวกรา ปกติเราไม่ค่อยชอบฟัวกราเพราะว่ามันจะมีกลิ่น
นี่พริกไทย
เฉพาะตัวเหมือนกันแต่ว่าถือว่า กลิ่นน้อยกว่าที่อยู่ที่เคยกินที่ไทย ซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่เปิดมาหลายปีแล้วไม่ใช่หลายปีถือว่าเป็นร้านในตำนานอีกหนึ่งร้านเพราะว่ามันเปิดตั้งแต่ปี 1935 นะคะ ก็มากันได้เพราะว่า
พี่หวา
ร้านสวยแล้วก็
ใครอ่ะ
เนาะพี่หวา
อร่อย
พี่
เคยเจอไหม
ไม่แน่ใจใช่คนนี้ป้าที่ตอนนั้นที่ไปดูห้องที่เจสันอะ ไม่ใช่นั้น
ถนนที่นี่นะคะทุกคนแถวนี้จะเป็นเหมือนแบบถนนเส้นเก่าๆของเขาแหละสังเกตดูว่าเขาทำถนนได้ดีมากแบบใช้มานานแค่ไหนก็ ไม่พังไม่ยุบเลย อิฐยังแบบ มีสึกๆไปบ้างแต่ว่าความแน่นของถนนคือแบบแน่นมาก และทางเท้าก็คือกว้างมากนะคะเดินสะดวกมากเลย ตอนนี้นะคะเราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปเล่นตรงลุงเรียกว่าประตูชัย ซึ่งชื่อก็คือจะขึ้นให้ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่แนะนำแล้วก็ไม่ว่าใครก็ต้องมาที่นี่เหมือนมาไม่ถึงนอกจากไอเฟลแล้วก็ต้องมีจุดนี้ที่ต้องไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารซีฟู้ดที่จะต้องไปกินเย็นนี้แล้วก็จะแวะไปช้อปปิ้งซึ่งเราก็จะไปช้อปปิ้งถนนมอนเทนสตรีทเนาะซึ่งก็เป็นถนนที่ รวมแบรนด์เนมแหละก็คือเดี๋ยวไปดูกันว่าลุงจะได้อะไรใครจะซื้ออะไรบ้าง ไปกันจ้า ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากก็ไม่แปลกใจเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขา ต้องมากันนะคะ แล้วตอนนี้เรามาประมาณ 4-5 โมงแล้วแดดกำลังดีเลย สวยมาก มันสวยมากทุกคนคือมันใหญ่มากนะใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย และนี่คือหมู่มวลชนค่ะ เป็นไงคะได้มาเห็นแล้ววันนี้
สุด สุดยอด
สวยไหม
สวยมาก
<laughs> แก้มแดงปัดเลยอะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ในย่านมงมาดนะคะช็อปหลุยใหญ่มากแล้วดูคิว ลาก่อยจ้า เราไปดูอย่างอื่นดีกว่า นี่คือช็อปกุชชี่นะคะ ต่อแถวยาวมาก ไม่ว่าจะเป็น Jacquemus นะคะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนของแบรนด์นี้ แต่ว่าก็แถวยาวเช่นกัน ค่อนข้างฮิตนะคะที่ฝรั่งเศสแบรนด์นี้ รวมถึงใน อังกฤษด้วยก็ใช้กันเยอะมาก เพราะว่าราคาเป็น ค่อนข้างแบบเอื้อมถึงได้ด้วยแหละ ฝั่งนั้นก็จะเป็น บารองเซกา ใช่อยากได้อันนี้ แต่ว่าอยากได้ไซส์ไม่รู้ว่าอันนี้ไซส์เล็กหรือไซส์ไหน อยากได้ 1.8 นี่ แฝดชั้น แต่ว่าจริงๆก็ชอบอันนี้นะ ดูเป็นแบบทางการดี อันนี้ก็สวยเคยอยากได้ โอ้ยดีใจจังเลยนะคะ ได้มาเจอหอไอเฟลจริงๆแล้ว เพราะว่าก่อนอันนี้เจอแต่ในโปสเตอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ สวยมาก เรามาถึงร้านดินเนอร์ตอน3 ทุ่มนึกว่าจะไม่ได้ร้านแล้วทุกคน แต่ว่าเขาก็ให้เราเข้ามานะคะ ร้านปิด4 ทุ่มครึ่งแนะนำว่าต้องมาร้านนี้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เนาะ ก็ร้านเด็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีผ้าเช็ดมือให้นะคะ ในร้านเป็นยังไงพี่เอ๋ยกลิ่นยังไง
ทะเลมาก
มาก แล้วเราก็ต้องใส่เสื้อกันเปื้อนกันแบบนี้นะคะ นี่ ว้ามาแล้วค่ะของลุงเป็นปูครึ่งตัวนะคะ แล้วก็มี oyster จำนวน6ตัว มีกุ้ง โอ้แล้วปู1ตัวใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเป็นไอ้นี่ด้วยนะ small lobster
ว้าว นี่คือ small lobster นะ
ไม่รู้ฟังถูกว่าพี่เจสันช่วยแปลหน่อยสิเรา
นี่นะคะก็คือซอสที่เราต้องทานคู่กันกับ oyster และปูนะ ส่วนในนี้ก็จะมีเป็นมันฝรั่งนะคะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นจานแบบปลา นี่ ก็จะมี sea bass นะคะ แล้วก็มีตัวน้ำจิ้มของเขา ซึ่งก็จะเป็นแบบพวกน้ำมันมะกอกนะคะ Yes. นี่ yes, thank you. และนี่ก็จะเป็น sourdough bread นะคะ มากับ butter เนาะ สองสาม ดูหน้าเหมือนไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้นะคะ ได้ลองกินนี้ไปแล้ว จะบอกว่าโคตรสด สดมาก แล้วเมื่อวานนี้คือแบตความจำเต็มนะคะ มือถือความจำเต็มก็เลยไม่ได้ถ่ายเพิ่มก็อาจจะมาสรุปวันนี้ แล้วก็ปิดคลิปวันนี้เลยว่าไอ้ร้านนั้นอะ อาหารทะเลคือดีจริง แน่นตัวใหญ่ปูมันเยอะแบบ สุดๆ แต่กินไปกินไปมันเลี่ยนทุกคนนึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดอาจจะแบบ keep going กินต่อไปได้นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดร้านนี้ ถ้าใครอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือไปหาซื้อข้างนอกมา หรือไม่ก็เตรียมมานะคะ ก็เดี๋ยวลุงขอปิดคลิปนี้นะคะ เป็น EP แรกเนาะ แล้วก็ EP 2สำหรับวันเนี้ย ก็คอยติดตามด้วย ก็กะว่าจะลงต่อๆกันไปเลยนะคะ เพราะว่าแบตมือถือเต็มตอนนี้ใช้ iPhone ถ่ายไม่ได้เอากล้องมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย